ครับมานะ วันนี้ก็เขาเริ่มผ่อนคลาย เริ่มผ่อนปลนเราก็ต้องเริ่ม หาหมายครับผ่อนปลนแล้วก็ต้องหาหมายกันต่อ วันนี้ก็ว่าจะไปดูหมายธรรมชาติสะพานบางปะกง แถววัดสมานนะครับ นานจะได้ลงสักที ไปเคาะสนิมปัดฝุ่นซะหน่อย ตามดูครับกำลังจะเดินทางอันนี้อยู่มีนบุรีอยู่ ค่อย
พอไหม พอไหม พอไหม
อืมเลยไปทางโน้น
มันติดรถอยู่
อืมแล้วก็แพนไปทางโน้น ดูที่ป้ายหน่อย ป้ายท้ายรถ อ้าวมาถึงหมายแล้วครับ ยังไม่ได้ลงเบ็ดสมาชิกเข้ามาก่อนก็ลงก่อน ภาพหมายครับแม่น้ำบางปะกง นี่มาถึงหมายก็ประมาณเก้าโมงเกือบสิบโมงแล้ว ประตูระบายน้ำนะครับ เขื่อน น้ำบางปะกง ทำเบ็ดครับวันนี้เขาลงกันแล้วเรายังเพิ่งเริ่มลง มาทีหลังมาทีหลัง ยังแต่งเบ็ดอยู่เลย
แล้วมันขึ้นมาเอามา
ของสดเลยกินของสด พักเที่ยงครับตอนนี้เริ่มเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงกันก่อน
ตอนนี้
ซาซูมิด้วยมีซาซูมิโอ้โห
นี่สดๆนี่
นี่เออเอออะไรก็ไม่รู้เขาแดงเผือกเลยครับ เราไม่กินครับกุ้งคนกินแทน
เดินไปได้
โอ้มีตัวแล้วครับนี่ ตัวสีเหลืองครับวันนี้กดเหลือง สวยงามครับโอ้ยใหญ่เลยอะเดี๋ยวมัน ชนกล้องแตก โอ้อะไรครับ เราได้แต่ปลาเก็ตเราได้ปลาหนังครับผมเออหนึ่งตัว กลืนก็ด้วยกลืน ไม่ทันก็จะไม่ทันนี่แต้มแรก
แต้มแรกครับแต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก
เออ
อ๋อ
โอ้ยเกี่ยวตัวลงครึ่งแล้วเว้ย
แต้มแรกแต้มแรกเอ๊ะเอาไปจับไป
เกี่ยวเลยสีสี
อ่า อ่ากิ้วกิ้วกิ้ว
โอเคครับสีส้มๆครับสีทองทอง
สีส้มๆครับของแท้ของแจมแจม
เออ
เดี๋ยวนะ
ครับตัวสองมาแล้วครับนี่ตัวสอง
ตัวสองก็ตัวสองซินิเมะ
สีนิเมด้วยเหลืองครับเหลืองสวยงามแล้วครับสวยงาม
เฮ้ยเหลืออีกอีกเว้ยไอ้มาดูตัวสามโลพอ
ครับทีมงานครับทีมงาน
รับภาพแน่วันเนี้ย พี่วัดฟ้าขึ้นนะผมเนี่ย
จะลงให้ทุกคน เรายังไม่มีตัวเลย
ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ว
เอ้ยสีทองสวยงามสวยงาม
สวยงาม
ยอด
ก็ปิดจ็อบทริปนี้ด้วย
ไอตัวปลา
ผลงาน พอได้ต้มนะครับ
เดี๋ยวไม้แตกพรุ่งนี้
วันนี้ลังแรก
โอ้ยนาน
พรุ่งนี้ไม้แตก
ไหนอะคุณเรา
เจอกันทริปหน้านะครับ
เรา
ขอบคุณคร
เราถัมแล้ว
บ
ต้องดู